ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า 7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
อีกไม่นานเกินรอทีมชาติญี่ปุ่นจะสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครับ สวัสดีครับผมเกียร์ฟอเวิร์ดนะครับวันนี้เราก็มาดูกันว่าทำไมผมถึงคิดแบบนี้นะครับโดยคอนเทนต์นี้นะครับผมก็ไปเจอข้อมูลบางอย่างของทีมชาติญี่ปุ่นครับที่วันนั้นสามารถเอาชนะทัพอินซีเหล็กมาได้ 4-1 นะครับและนักเตะญี่ปุ่นในชุดนี้ค้าแข่งกับสโมสรใดกันบ้าง เรามาชมกันครับเรามาเริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อนดีกว่าครับเคซุเกะโอซาโกะครับปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาที่ประเทศของพวกเขาเองนะครับส่วนทางตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กครับเป็นทาเกฮิโร่โทมิยาสึครับเป็นทางด้านของเซนเตอร์แบ็กนะครับโดยที่ในปี 2016 นะครับเขาอยู่กับอวิสปาฟุกุโอกะนะครับและปัจจุบันครับย้ายมาค้าแข้งให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่เองนะครับส่วนตำแหน่งต่อมาครับเป็นเซนเตอร์แบ็กอีกรายหนึ่งครับโคอิตากุระครับปี 2016 นั้นค้าแข้งอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับและปัจจุบันนี้มาเล่นให้กับบูรุเซียมึนเช่นกัดบักในเยอรมันนะครับส่วนในตำแหน่งแบ็คขวาครับวันนั้นญี่ปุ่นใช้ยูกินาริสุกาฮาระนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็คครับแต่ว่าวันนั้นนะครับญี่ปุ่นให้สุกาฮาระนั้นไปเล่นแบ็คขวานะครับซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีครับโดยปี 2018 ครับค้าแข้งอยู่กับนาโกย่าแกมปัสนะครับและในปี 2019 ถึง 2020 นะครับเขาก็ได้ย้ายไปค้าแข้งกับเอแซอักมาในฮอลแลนด์นะครับและปัจจุบันครับเขาก็ได้เล่นให้กับเอแซอักมาชุดใหญ่นะครับและก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับส่วนในฝั่งของแบ็กซ้ายวันนั้นครับทางด้านของญี่ปุ่นนั้นใช้ฮิโรกิอิโตะนะครับซึ่งต้องบอกว่าตามตำแหน่งจริงๆเนี่ยก็เป็นเซนเตอร์แบ็กเหมือนกันนะครับโดยที่เริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งจากอิวาตะนะครับหลังจากนั้นในปี 2019 ครับก็ย้ายไปเล่นให้กับนาโกย่าแกมปัสเอทนะครับและในปี 2020-2021 ครับก็ได้กลับมาเล่นให้กับอิวาตะอีกครั้งครับจนปัจจุบันครับเขาได้ย้ายมาเล่นให้กับสตุตการ์ดในเยอรมนีครับส่วนรายต่อไปครับเป็นกองกลางตัวปั้นเกมนะครับฮิเดมาสะโมริตะนะครับตอนปัจจุบันนี้ค้าแข้งอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนครับโดยเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งจากคาวาซากิฟอนตาเล่ครับหลังจากนั้นในปี 2021 ถึง 2023 เนี่ยนะครับย้ายไปเล่นให้กับซานตาคลาและก็โชว์ฟอร์มดีครับจนไปเข้าตาของสปอร์ติ้งลิสบอนครับดึงตัวเขามาในปี 2023 นี่เองครับส่วนรายต่อไปครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับกันบ้างครับวาโตรุเอนโดนะครับในปี 2011 ถึง 2015 เนี่ยนะครับค้าแข้งอยู่กับโชนันบาเรเร่ในลีกของพวกเขานะครับและปี 2016 ถึงปี 2018 ครับก็ย้ายไปเล่นให้กับอุระวะเรดไดมอนด์ในลีกของพวกเขานะครับหลังจากนั้นในปี 2020 ถึงปี 2023 เนี่ยนะครับก็ย้ายไปเล่นให้กับสตุตการ์ดครับและก็ได้ไปเตะตาแมวมองของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ย้ายมาสวมเสื้อลิเวอร์พูลในปีนี้นี่แหละครับเรามากันที่รายต่อไปครับมากันที่ตัวรุกกันบ้างแล้วครับไปกันที่จุนยะไอโตะครับปีกขวาคนนี้ครับเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งครับในปี 2015 ที่ทางด้านของวีวเรนโกฟุนะครับหลังจากนั้นในปี 2016 ถึงปี 2018 ครับย้ายไปร่วมทัพคาชิวะเลโซนะครับและหลังจากนั้นครับในปี 2019 ครับก็ได้ย้ายไปร่วมทัพของเกงนะครับทีมใน JPL ลีกเบลเยียมนะครับและปัจจุบันครับเขาค้าแข้งอยู่กับนีมส์ในฝรั่งเศสนะครับส่วนในรายต่อไปครับเป็นกลางตัวรุกหลังกองหน้าครับไดอิจิคามาดะนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเชิงสูงนะครับเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งในปี 2015 ครับที่ซากันโตสุในลีกของพวกเขาครับหลังจากนั้นครับในปี 2017 ถึงปี 2023 ครับก็ได้ย้ายไปร่วมทัพของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตในเยอรมันครับและปัจจุบันนี้ครับค้าแข้งกับลาซิโอในอิตาลีนะครับส่วนในรายต่อไปครับปีกซ้ายครับคาโอรุมิโตมะนะครับเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งครับในปี 2020 ครับที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ในลีกของพวกเขานะครับหลังจากนั้นก็ย้ายมาร่วมทัพไบรตันในอังกฤษนะครับต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเกินด้วยครับถือว่าเป็นโค้ชดาวรุ่งของทีมชาติญี่ปุ่นในชุดนี้เลยนะครับส่วนตำแหน่งสุดท้ายครับเป็นกองหน้ากันบ้างครับทางด้านของอายาเซยูเอดะนะครับเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งกับคาชิมะเลอร์ครับปัจจุบันย้ายไปค้าแข้งกับเฟียนูร์ดรอตเทอร์ดัมในฮอลแลนด์นะครับจะเห็นได้ว่าทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้นะครับถือว่ามีการพัฒนาขึ้นอย่างมากเลยครับนักเตะแต่ละรายเนี่ยนะครับส่วนมากค้าแข้งอยู่ในยุโรปกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกอังกฤษเยอรมันนะครับหรือว่าอิตาลีก็ตามนะครับต้องบอกว่าโอ้โหอยู่ในลีกชั้นนำทั้งหมดเลยครับแล้วก็เป็นทีมชั้นนำทั่วยุโรปเลยดูแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่จะไปบอลโลกเนี่ยผมว่าไม่ไกลแล้วครับยิ่งโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่ถล่มอินซีเหล็กมาถึง4-1เนี่ยนะครับต้องบอกว่าหลายคนในประเทศญี่ปุ่นครับมองกันเลยครับว่าญี่ปุ่นชุดนี้น่าจะไปได้ไกลถึงแชมป์โลกได้เลยนะครับและทีมชาติไทยของเราเลยครับคิดว่าอีกกี่ปีครับเราถึงจะได้แชมป์บอลโลกเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเขาวาดฝันไว้ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นครับต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆก่อนจากกันไปครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับกดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและก็คิดว่าทีมชาติไทยของเราครับจะได้ไปบอลโลกปีไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่าทีมชาติไทยของเรานั้นจะไปได้ไกลเหมือนกับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับห่างกันอีกกี่ปีก็คอมเมนต์มาคุยกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ Forward นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.